สวัสดีครับ เอ่อ ผมจารย์ตี้ครับผม Facebook Party หน้าแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มาเมื่อนี้สีมาสอน ผสมน้ำกรดตัดน้ำเลี้ยงปาติโทมัด อีพออีเมมัดเว้ย หลายแท้ น้องบักขาวบักกั้นนี่ อ๋อ เฝ้าเว้าแล้วกันเอา โอ้ หลายโพดมัดกันเลย คือ เอานี่ เอาหัวเชื้อนี่ ผสมในถังนี่เป็นถังน้ำหมักน้ำน้ำกรดเก่า นะ น้ำหมักน้ำกรดเก่านี่เห็นปะ เขาหมักไว้ได้ละ เขาบอกหมักไว้ ใช้เวลาหมักหนึ่งคืนเป็นอย่างต่ำ ที่หมักจากคืนก็ได้ อ่ะปุ๊บ คนให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้หนึ่งหัวเชื้อ นี่หัวเชื้อนี่เด้อ อ่าแป๊บนึงขอหยุดไว้ให้แล้วกะ ย้ำสี ย้ำสีผสม เอาถังดำนี่เดี๋ยวเก็บหัวเชื้อก่อนแป๊บนึงหยุดไปก่อนนะ อ่าย้ำสีผสมนี่ เอาถังดำนี่ หนึ่งถัง ตักน้ำอยู่ในหัน ตักน้ำหัวเชื้อนี่มา ปุ๊บ เออ แล้วก็มาเทใส่ถังสีนี่ เทใส่ถังสีนี่ ถังสีนี่อ่า ถังสีเขาก็มักเขาก็ผสมมาได้ละเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วโอ้มัดลายฮะ ถังสีนี่ปุ๊บ เอาน้ำกรดใส่ก็สองขวด สองขวด สองขวดน้ำกรดธรรมดานี่สองขวด เอ่อ คนให้เข้ากัน หลังจากที่เขาหมักในหัวเชื้อไว้แล้วคืนนึงนะ เออ ปุ๊บ แล้วก็เอาถังสีดำละ ถังสีดำ ถังสีดำนี่ ไปตักน้ำกรดธรรมดาที่เขาบ่ได้ผสมหัวเชื้อหมายถึงว่าน้ำหมักที่ธรรมดาผสมหัวเชื้อไป ใส่ ให้เต็ม ถังสีพุ่น คนให้เข้ากัน เนี่ยมันก็จะเป็นสูตรตัดหัวเชื้อแล้ว โอเคแค่นี้ละ มัดกัดเว้ยลุงน้องบักขาวก็บักการหลายหลายบักห่านี่ นี่ ย่างไปเสนอนทุกขังเขาโดดใส่เขาพร้อม อืมเนาะศูนย์เด้